วันนี้ก็มาดูนะครับ เติมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ คันหนึ่งก็ใช้อยู่ที่ประมาณคันละ 9 ลิตรนะครับ แต่ถ้าเป็นเติมพวกน้ำมันไฮดรอลิก UDT นะครับ ก็ต้องซื้อมา 18 ลิตรนะครับ แล้วก็อีก 3 ลิตรนะครับ รวมน้ำมันพวก รวมพวกเติมเกียร์ด้วยนะครับ ทั้งเปลี่ยนถ่ายไฮดรอลิกทั้งเติมนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 21-22 ลิตรนี่แหละครับ นะครับ เปลี่ยนหัวเติมใส่หัวเกียร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวน้ำมันไฮดรอลิกไปเกี่ยวข้าวอีกสัก 10 ไร่ก่อนนะครับ ไปเกี่ยวข้าวพรุ่งนี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเข้าไปซื้อใหม่นะครับ เดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าวนะครับ ก็สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ใช้ของตราช้างนะครับ อยู่ที่ 9 ลิตรนะ ก็ซื้ออันหนึ่ง 6 ลิตร แล้วก็อันหนึ่ง 3 ลิตรนะครับ แต่ถ้าน้ำมันพวกน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ UDT นะครับ ถังนะครับ อยู่ถ้า อันนี้ถังละกี่บาทวะ เดี๋ยวสักครู่เด้อนะครับ เดี๋ยวผมดูเปิดบิลดูก่อน นี่นะครับ บิลนะ มันถังละกี่บาทวะ สักครู่นะครับ ถ้าอะไรวะ อันนึงนะครับ 340 บาท อันนึง 620 นะ อันนี้ 620 ครับ อันนี้ 620 บาท อันนี้ราคา 340 บาทครับ นะครับ ก็จะหมดอยู่ที่ประมาณ 900 กว่าบาทครับ ไม่แพงนะครับ รวมกรองด้วยนะครับ กรองกี่บาทวะ กรองน้ำมันเครื่องอยู่ที่ 160 บาทนะครับ ประมาณ 1,100 1,200 นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ แต่ถ้าน้ำมันไฮดรอลิกก็อยู่ที่ประมาณ ถ้า 18 ลิตรก็ 1,180 บาทนะครับ 1,880 บาทนะครับ แล้วก็อีก 3 ลิตรนะครับ แต่ถ้าซื้อสองคันก็ แต่ถ้าทำสองคันก็ซื้อมา 6 ลิตรถังหนึ่งก็ได้ครับ ถ้า 6 ลิตรของน้ำมัน UDT นะครับ อยู่ที่ราคา 720 บาทนะครับ แต่ถ้าน้ำมันเครื่องก็อยู่นั่นแหละ ตามที่ผมบอกนะครับ เปลี่ยนก็ไม่ยากครับ ถอดตรงนี้ออกมานะครับ นะครับ ถอดตรงนี้ออกมาแล้วก็มันก็จะมีสายอันนึงคือของหม้อน้ำนะครับ อันนึงก็เป็นสายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับ มันจะบอกอยู่นะครับ นี่ครับ ชุดน้ำมันเครื่องนะครับ ชุดน้ำมันเครื่องแล้วก็หม้อน้ำนะครับ ตรงเติมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเติมก็เปิดฝานะครับ เปิดฝาตรงนี้นะครับ เติมก็เป็นโหลดนะครับ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีสาระบ้างทั้งไม่มีสาระนะครับ <laughs> ยังไงก็บ๊ายบายนะครับ